สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อ้นเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้อ้นก็สิในเมือกินข้าวกินน้ำเนาะ เฮ็ดคลิปอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยวอ้นสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ลุงสบายดีป้าลุงนี่ล่ะ
สบายดีจ้าป้าลุง
ให้น้องลุงเพิ่นอยู่กับน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องต่อ อ้นก็สิเมือบัดนี้ หลังจากพ่อกับแม่เพิ่นมาแล้ว เฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง
อ้นเฮ็ดหยัง มาแต่ตลาดกะเมี้ยนขี้ตะพื้นตะไคร้พี่น้อง เพิ่นว่ามันหกเพิ่นว่า อ้นก็สิได้เมือเฮ็ดคลิปอยู่ห้องกินข้าวกินน้ำพี่น้อง น้องเมฆก็หลับแล้ว
สบายดีพี่น้อง
นี่อ้นก็สิเมือปะหลานแล้วพี่น้อง น้องเมฆหลับ น้องลุงอยู่กับน้องเด้อ สาวสิเมือก่อนมานี่ แม่เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวต่อเลยพี่น้องเด้อ หลังจากมาแต่ตลาดก็ โอ้ มาแต่ตลาดก็บ่ได้อยู่ได้เช้าแม่ก็ได้ <laughs> เมี้ยนเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่อีหยังเนาะอยู่ในนี้เนาะ
มีแต่ของใช้ได้หมดได้ในแก๊สนะ มันหลากหลายอย่าง เม็ดในผักแน่ น้ำยาปรับผ้านุ่มแน่ สายขอกสายผ้าผูกแขนน่ะก็ผูกได้อยู่นะหา มีงอกมีงานนะพี่น้อง แมงหยังวะผูก แมงอันนะ อ้นให้ส้มผักมากินพี่น้อง อ้นจะเอาส้มผักมากิน ดังไฟนึ่งข้าวให้เมียเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้กะนาง ดังไฟนึ่งข้าว เจ้าซื้อหยังมาเฮ็ดกินโอน
ซื้อไส้หมู
สิปิ้งบ่หรือสิต้ม
กับหอยแครง
เออ เพิ่นซื้อหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อ กับไส้หมูว่ะ เฮ็ดแล้วไส้หมูปิ้งบ่เอ้ย
กินอยู่เลย
เฮาอบอันนั้นโครงไก่ ซื้อโครงไก่มาอบ ซื้อโครงไก่โลนึง 12,000 โครงมันนะ กระดูกหั้นแหละ
เออ ซื้อกระดูกไก่
เออ มาอบ
มันสิแซ่บบ่ ซื้อเอาโตมาโลด
โอ้ย มันบ่มีงอนี่แหละ <laughs> ประหยัดเนาะ เออ กินน่ะ
อบโทรบอก เออ สิซื้อไก่มาให้เฮ็ด
อบแล้วเรียบร้อยแล้ว อบปลาไว้ เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นเขาล้างหอยพี่น้อง
หอยแครงโล 55
แพงเนาะ หน่วยน้อยๆ โล 55 เกือบโล 200 พี่น้อง ยังอีก 20 บาทฮอด 200 นี่อ้นเพิ่นก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ด อ้นก็สิเมือห้องพุ่นละพี่น้องบัดนี้ เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้ส้มมากินแล้ว เอื้อยเอาให้ บรรยากาศยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ค่ำมืดตื่นตาแล้ว นี่กะไฟโซลาร์เซลล์ของอ้น เมือก่อนพี่น้อง อ้นกับบัดนี้ เมือห้องแถว ค่ำมืดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กะสิประมาณหม่อง 7 โมงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ มาห้องเช่าสะแปงนี่พี่น้อง น้ำหวาน ดื้อขนาด แพนด้า นางไง
สบายดีจ้า
เฮ็ดหยัง
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์ อ้าโต เราอุ้ยมาเลย เฮ็ดหยังกินไอ้อุ้ย
ปิ้งซี้นให้หลานน้อย
เออ พี่
จ้า ป้าลุง
ไข่มุกนางน้อย
สบายดี
แม่ลูกเจ้ามันนำหลังมาแล้ว
มาพี่ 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 ดื้อขนาดเลย สิซื้ออะนะ สิซื้อโซ่มาคล้องคอเพิ่นไว้ สบายดีพี่น้อง และสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ส้มอ้นเพิ่นสั่งให้เนาะพี่น้องเนาะ ห้าห่อ 20,000 ห้าห่อ 70 บาทพี่น้อง อ้นน่ะมักกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ อ้นเพิ่นว่าซื้อซอยลาวแน่ ว่าลาวเฮ็ดขายว่ะ ก็เลยซื้อซอยเพิ่น คนรู้จักกัน คนอยู่ในเซโนเลยพี่น้อง ก็อ้นใหญ่ ห่อ 5,000 ห่อละ 20 บาทพี่น้อง ซื้อมากิน มาแต่เฮือนอ้นใหญ่เลยพี่น้อง มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อบไก่กับพอดี อบไก่กับอบหัวเป็ดเลยพี่น้อง แซ่บๆ ลวกผัก น้ำครับ พอดีแห้งพอดี มา มา มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ เสียงปากบ่อุ้ยพี่น้อง เพิ่นเว้ากันคุยกัน ก้อยปลา เมื่อวานนี้ยังอยู่ เพราะว่าอ้นเอาเข้าตู้ไว้พี่น้อง ส้มหมูพี่น้อง แล้ว เผ็ด แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง ผักนอกมันก็เปื่อยไปหมด แซ่บ กินกับแจ่วมะกอก เผ็ด น้ำตาออกเลย เผ็ด เผ็ด กลางเผ็ดกับส้ม เป็ดนำไก่นำพี่น้อง ผสมกัน อยู่เฮือนน่ะ เอื้อยอ้นเพิ่นเฮ็ดอันน่ะ ลวกหอยแครงกับไส้หมู ครับ แซ่บหลายพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย